สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาส่องชีวิตของ มะเขือเทศน้อยนะคะ ภาษาอีสานเอิ้นบะเขือเขือบะเขือเลนค่ะนี่เห็นไหมคะนี่ อร่อยมากเลยนะคะ ใส่ส้มตำก็ได้ เอามาทำต้มยำก็ได้นะคะ เอามาทำน้ำพริกกะปิก็ได้นะคะ เอาไปย่างๆไฟนะคะนี่ลูกสุกนะคะนี่นี่ ก็แค่เอาเม็ดมันหว่าน หรือเอาลูกสุกมาหว่านแถวนี้ เม็ดมันก็จะงอก แล้วก็จะเอา ทำเป็นไม้พยุง หรือเอาฟาง หรือให้เลื้อยไปตามดินก็ได้แล้วแต่นะคะนี่ เห็นไหมคะลูกสุก ทำส้มตำอร่อยนักเลนะคะ พี่น้องเห็นไหมนี่ ลูกดกมากเลยนะคะนี่ เนี่ย เขาก็จะเอาฟางนะคะ เอาฟางพยุงนะคะนี่ลูกสุก เอาฟางพยุงไม่ให้เขาเลื้อยไปกับดินเนาะมันก็จะไม่ผิวเขาก็จะไม่โดนดินนะคะ เพราะว่าเขาเป็น มะเขือเทศที่เปลือกบางพันธุ์พื้นบ้านนะคะนี่ เปลือกบางมากนะคะนี่ เปรี้ยวอร่อยนะคะ ใส่ส้มตำนะคะ สุก นี่ลูกสุกนะคะ อันนั้นก็ลูกลูกยังไม่ยังไม่ยังไม่สุกนะคะ ก็จะสุกไปเรื่อยๆนะคะนี่ ก็เลยพามาส่องชีวิตของเขานะคะ พี่น้องนี่ อันนี้เป็นทำเป็นหลักนะคะ หลักไม้พยุงนะคะ พยุงลำต้นเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นคล้ายๆไม้เลื้อยถ้าเกิดให้ปล่อยไปตามดิน ลูกเขาก็จะเก็บมันก็จะเปื้อนดินนะคะ เห็นไหมนี่ลูกสุก ลูกสุกก็จะเปื้อนดิน เนี่ยลูกสุก ลูกร่วงลงไปก็มีนะคะเนี่ยลูกที่ร่วงลงไปในดิน เดี๋ยวก็จะ งอกขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง มะเขือเทศบ้านๆเอาเอาไม้พยุง พยุงแล้วก็เอาพยุงลำต้น แล้วก็เอาเชือกเชือกฟางมา พยุงขึ้น นะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นนะคะปลูกแบบบ้านๆไร้สารนะคะ เห็นไหมลูก ดอกออกดอกไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องเนี่ย อันนี้ลูกยังไม่แก่นะคะนี่ แต่ไม่แก่ก็เปรี้ยวอยู่นะคะนี่ ใส่ส้มตำรสชาติซีดซาดนะคะ จัดจ้านนะคะนี่ อันนั้นอยู่ข้างล่างดกมากเลยนะคะ พี่น้องเห็นไหมเนี่ย ลูกเขานะ มะเขือเทศน้อยก็จะปลูกแบบบ้านๆนะคะ เนี่ย ลูกดกมากเลยค่ะ พี่น้องเห็นไหมเนี่ยอันนี้ยังไม่สุกนะคะ อันนี้ลูกน้อยๆก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ลูกน้อยเขานะคะ อันนี้คือดอกของเขานะคะ พี่น้องนี่ ลูกเล็กลูกน้อยเยอะมากเลยนะคะนี่เห็นไหมนี่ ถ้าไม่พยุง ถ้าไม่จะเอาเชือกฟางไม่เอาไม้พยุงขึ้นเขาก็จะเลื้อยไปตามดินนะคะ มันก็จะเปื้อนดินนะคะ เวลามันสุกมันก็จะเละๆเพราะว่ามันเป็น มะเขือเทศ เปลือกบางนะคะ พันธุ์พื้นบ้านเนาะฝั่งนี้ยังไม่ ยังไม่เยอะนะคะ อันนี้เพิ่งออกดอกนะคะ แต่ลูกจะอยู่ฝั่งโน้นเยอะนะคะ พี่น้อง ก็เลยพามาดูนะคะ ชีวิตของมะเขือเทศพื้นบ้านมะเขือเทศลูกเล็กนะคะ พี่น้องสวัสดีค่ะ